สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ สงครามราชามด นะ ที่เข้าไปยึดต้นไม้อะ แล้วก็ ใครยึดได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้เป็นราชานะครับ มันมีอะไรมากกว่านั้น โดยเฉพาะสำหรับ เพื่อนๆที่มีกิจกรรมเกาะ ไม่ว่าจะเกาะเก่าเกาะใหม่แล้วนะครับ สำคัญมากครับ สำคัญยังไง ไปที่ต้นไม้กันก่อน อ่า อยู่เกาะทำไม่ได้นะครับ อยู่เกาะไม่มีต้นไม้ให้ชิงราชา เดี๋ยวนะ เขาไปรวมกันอยู่ที่ต้นไหน ต้นนี้ อ๋อ คุณแบล็กดักอยู่นี่ ต้นอื่นไม่มี อ่ะ มันก็จะนัวๆกันหน่อยนะครับ ไม่มีที่เลยเว้ย <laughs> คือเราจะไม่ชิงราชากัน ไม่ใช่ไม่ชิง เราจะยัง ยังไม่เข้าต้นไม้กัน เห็นไหม เห็นป่ะ แต่ ให้ตีแตงแทน เออ ตีแตงแทน เห็นไหมครับ ถ้าสีอื่นยึด มันก็จะเป็นโทษ ถ้าอะไรพันธมิตรอื่นมันยึด มันก็จะเป็นชื่อสีแดงนะครับ เราก็ส่งทัพเราเข้าไปตี เท่านั้นเอง ไม่ต้องรวมพล ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น มีเงื่อนไขเดียวครับ ให้มดนำกับมดทหาร ไม่ตรงกัน อ่ะ ยังไง ยังไง <laughs> อันนี้มด มดอะไรนะ มดยิง คุณก็ใส่มด กาดไป อะไรอย่างนี้ แมงไม่ต้องใช้ก็ได้ อะไรอย่างนี้ <laughs> มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ใส่แมงจะเดินเร็วกว่านี้ไหม ปั๊บก็ให้ อ่ะ ปลดฝาครอบออกช่างมันไม่สนใจ อ่ะ เดี๋ยวนะ เอา เอาจัดทับให้มันเหมือนเหมือนกันจะได้ไม่งง ผมมาตัวงงเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวนะ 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 อันนี้ อันนี้ อ่ะ เลยตัดท่อ อ่ะ กองทัพเลือด อันนี้ อันนี้ ทีม ผู้นำจะเป็นมดลำเลียงใช่ไหม ผมใส่มดยิง <laughs> เออ อ่ะ เหมือนเดิมครับ ตีแม่งเข้าไป เดี๋ยวนะ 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 หาก่อน หาก่อน เออ แปลกๆไหม แปลกๆไหม ขออนุญาตเสียเวลาหานิดนึง อ่า นี่ใส่ นี่ ไอ้นี่ ทีมนี้จะเป็นทีมมดกาด ผู้นำนะ ผู้นำนะ ผู้นำจะเป็นมดกาด นะ ผู้นำเป็นมดกาดทั้งหมดใช่ไหมครับ <laughs> แต่ว่ามดทหาร เป็นมดยิง <laughs> เออป้าบก็ให้ เออเอาเอาอีกเอาอีก เอาอีก อ่า อ่า อันนี้ผู้นำเป็นมดยิงหมดนะครับ มดนำนะมดนำเป็นมดยิงล้วนนะครับ ใส่มดทหาร มดกัด <laughs> ใส่แมงได้แต่ต้องแมงไม่ตรงสาย <laughs> เอาแมงเรียงไปเลย นี่ ลุยใช้เวลาเดินเท่าไหร่ช่างมัน นะครับ เพื่ออะไร เพื่ออะไร <laughs> ขำขำบางคนงงเอ้าพี่ ใส่อย่างนี้แล้วทำไมนะ skill มันก็ไม่ออกสิ ใช่ป่ะ ถ้ามดทหารไม่ตรงกับมดนำ skill มดนำไม่ออกครับ แล้วจะตีไปทำไม ตีไปให้มันเจ็บไง <laughs> พูดง่ายๆคือวันนี้เนี่ย ถ้า คุณส่งทัพอย่างที่ผมส่งเนี่ย คือส่งทัพแบบผิด แบบผิดนะ ไปตี แตง เอาให้มันเจ็บเยอะที่สุดอะ เน้นตีแตงนะไม่ ไม่ไม่ไม่ตีรัง ไม่ตีต้นต้นมันตีมันไกล <laughs> เสียเวลาเดิน <laughs> ตีรังมันตายนะครับ ตีแตงนี่แหละมันจะแค่เจ็บ อ่า แล้วไอ้พวกเจ็บสาหัสมันจะต้องลงบ่อ ใช่ป่ะ พอลงบ่อเราก็เร่งรักษา นะครับลองเดินทัพก่อนไกลหน่อย มาอยู่แถวสอง <laughs> มาช้า มัวแต่ไปตีจิ้งจกตุ๊กแกกันอยู่ <laughs> โอ้ยนัวเนียนัวเนียอยู่แถวสองเลย นะครับถ้าอยู่แถวแรกมันจะเดินใกล้หน่อยนะครับ มันแล้วมีเพื่อนอยู่คนเดียวด้วย <laughs> แตงต้นอื่นไม่ได้ แตงต้นอื่นไม่ได้ <laughs> มันรุมกันต้นนี้หมดเลย ต้องให้ต้องให้พันธมิตรทีมอื่น ยึด เพื่อเราจะได้มีการตีกันมีการต่อสู้กันนะวางเถอะ ถ้าพันธมิตรพวกเดียวกันมันจะเป็นสีเดียวกันนะครับ สีฟ้าขอโทษเดี๋ยวจะงงว่าสีอะไร ถ้าเป็นพันธมิตรเดียวกันจะเป็นสีฟ้านะครับถ้าคุณเข้าไปยึด มันมันไม่ได้อะไร <laughs> มันก็ได้แค่ยึดแตง นะ ประโยชน์มันคือถ้าสีอื่นมาตีต้น แตงมันจะยิง ยิงลูกแตงหนามใส่ ซึ่งไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับบอกแล้ว ประเด็นสำคัญคือ <coughs> ขอไป มาตีแตง เพื่อให้มดเจ็บ นี่ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว <laughs> คือไม่ได้เอาชนะนะไม่ได้ตีเอาชนะ เนี่ยบุกลุกล้มเหลวเนี่ยเห็นไหม บุกลุกล้มเหลวนี่ <laughs> นะครับบุกลุกล้มเหลวอีกฝั่งก็จะใส่มดตึงๆไว้ สลับกันสลับกันนะครับเราก็ใส่มด หลอยหลอยหลอยถ้วยลงไปไม่หลอยถ้วยนะ ใส่มดไม่ตรงสายใส่มดผิดอ่ะเรียกงี้เลยดีกว่านะครับใส่มดผิด นะครับเพื่อให้เนี่ยมันเจ็บสาหัสเยอะๆเจ็บสาหัสเยอะๆจะได้ลงบ่อแยะๆ <laughs> เนี่ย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 เห็นไหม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  เอาผมอยู่ฝั่งนี้นะ ผมชื่อกิ๊กนะครับ ฝั่งซ้าย ไปตีเขา อีกฝั่งหนึ่งก็จัดเต็ม จัดเต็มมาเฝ้า จัดทัพถูกต้องชุดเต็มนะครับแล้วเดี๋ยวก็สลับกันแล้วเดี๋ยวก็สลับกันต้องคุยกันดีๆนะ อาจจะเป็นกิลด์เดียวกับคุณเนี่ยแหละ นะครับแต่ออกไปเพื่อมาทำกิจนี้โดยเฉพาะ หรือจะเป็นคนละกิลด์กันคนละพันธมิตรกันนะนะก็ได้แต่ต้องคุยกันให้เข้าใจนะว่าเราทำอะไร บางคนไม่รู้ ตีลัง <laughs> บางคนไม่รู้ยึดต้นงี้ มันไม่ใช่ ถามว่ายึดต้นไหมยึดครับแต่นู่นเลยดึก <laughs> นะ เล่นนี้ทั้งวัน ตีแตงให้มดเจ็บทั้งวันเนี่ย ตีแตงให้มดเจ็บทั้งวัน นะครับ เห็นไหม เจ็บระนาวเจ็บระนาว <laughs> ยังเดินมาไม่ถึงต้น ไอ้โทษยังเดินมาไม่ถึงรังนะครับก็ปล่อยมันเดินกลับนะไม่ต้องเร่งไม่ต้องวาร์ปอะไร อยู่ในดินแดนอุดมสมบูรณ์วาร์ปเสียเสียวาร์ปนะ วาร์ปไม่ฟรีนะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยตีแตงกันใหญ่เลย นี่ตีแตงกันใหญ่เลยสนุกเลยครับตีแตงกันสนุกเลย เป็นภารกิจ ภารกิจเฉพาะกิจอ่าภารกิจเฉพาะกิจ มันไม่ใช่ความลับอะไรนะ เพียงแต่ ไม่ค่อยได้สนใจกันเพราะปกติจะมุ่งจะเอาชนะ ต้นไม้ใช่ไหมเพื่อจะเป็นราชา อันนี้ไม่ใช่เป้าหมายเปลี่ยน มุ่งจะตีแตงให้ทหารเจ็บเยอะที่สุด โอเคป่ะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแน่อามันกลับมาลังแล้วมันกลับมาลังแล้วกลับมาทับแล้วนี่ มันก็จะมาลงบ่อ นะครับ แสนกว่าตัวเฮ้ยรีบรักษานะเพราะอะไร มันอั้นที่ หกแสนเก้านะ มาแล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณนะว่าของคุณจะอั้นเท่าไหร่นะครับตัวหลังคือจำนวนที่รับได้ ตัวหน้าคือจำนวนที่ที่ลงไปแล้วลงไปแช่บ่อ นะครับบ่อบำบัดสระบำบัดนะครับ ข้างหลังคือความจุความจุสระคือถ้าล้น คือตาย <laughs> เพราะนั้นรีบรักษาครับ ถ้าเป็นมด ที่ไม่บูท ที่ไม่บูทนี่มันจะไม่มีโลโก้บูทนะครับมดที่ไม่บูท มันจะใช้ทรัพยากรรักษาถ้าเป็นมดบูทมันจะใช้น้ำหวานรักษา นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกลับอีกสักทับสองทับมันยังเดิน เดินตุ้มเตี้ยมกันอยู่ ผมใส่เร่งแล้วนะเนี่ยแต่มันก็นั่นแหละมันก็ช้าอ่ะกลับอีกทับละโอเคบูทหรือเปล่าบูทหรือเปล่าดูดิดูดิอ่ะนี่มดบูทครับ มดบูทจะมีโลโก้เล็กๆอยู่มุมขวาล่างเห็นไหมครับโลโก้เล็กๆอยู่ เป็นรูปนาฬิกาทรายอะไรเนี่ยนะครับ นะ คือบูทมดบูทเนี่ย นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฉพาะทับเดียวอ่า <laughs> โอเคเดี๋ยวงง ถ้ามดบูทเนี่ยใช้น้ำหวานรักษา นะครับถ้ามดไม่บูท จะใช้ทรัพยากรรักษา นะครับทุกแล้วแต่แล้วก็แล้วแต่เหล่าทัพด้วย ถ้ามดไม่บูทเป็นเหล่าอื่นมันก็ใช้ใช้อย่างอื่นรักษา หมายถึงว่าทรัพยากรแบบอื่นๆรักษานอกจากนอกจากดินกับเนื้อนะครับก็ยังมีอะไรนะมีทรายมีใบใช่ไหมก็ใช้พวกนั้นนะครับ คุณมีอะไรเยอะล่ะ คุณมีอะไรเยอะล่ะ เพราะว่าอันนี้คือต้องใช้นะ อันนี้คือต้องใช้นะ มีไม่พอก็ก็ทำทำ เขาเรียกอะไร quest เหรอ <laughs> ก็ทำนี่ไอไอไออะไรเนี่ยไอเนี่ยทำอย่างที่ผมทำไม่ได้อย่างนี้แล้วกันนะครับอ่ะ โอเคผมใช้ น้ำหวานคือรักษาหมดเนี่ยนะก็ใช้หมดเนี่ยรักษานะครับนี่นี่ใช้พวกนี้รักษาก็กดรักษาไปครับ ไม่ได้รอให้เสร็จเองนะ เร่งมันนะครับ กดอีกรอบหนึ่ง กดเร่ง speed ครับ เห็นคำว่าเร่ง speed ไหมเห็นคำว่าเร่ง speed ไหม กดเลยครับ แล้วก็ไปที่แตะทีเดียว แตะเดียวเร่ง speed นี่อันนี้อันนี้อันนี้ปั๊บก็ให้ เร่งพอไหม ถ้าเร่งรักษาไม่พอนะครับมันจะไปดึงเร่ง ทั่วไปมาช่วย พอเปล่า อันนี้ต้องมีให้พอนะ สิ่งที่คุณจะได้คืนมาหลังจากจบ สงครามราชา คือได้ราชาแล้วนะครับ คุณจะได้เร่งคืนมาเป็นเร่งรักษา สองเท่า ของที่คุณเสียไป สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมต้องการแล้วกัน เออคุณต้องการหรือเปล่าถ้าคุณต้องการคุณทำอย่างผม นะครับ ประโยชน์คืออะไรอ่ะ ประโยชน์คือเอาไปใช้ เร่งรักษาในเกาะไง นะเร่งรักษาในเกาะไง อย่างตอนเนี้ย มันคิดเป็นชั่วโมงนะมันคืนเป็นชั่วโมงมาให้ เก้าชั่วโมง นะครับเก้าชั่วโมง ก็จะได้คืนมาสิบแปดชั่วโมง จะได้คืนเป็นเร่งรักษาสิบแปดชั่วโมง นะครับเดี๋ยวไปดูกัน คุณบวกไว้แล้วกัน คุณบวกไว้ว่าคุณใช้กี่ชั่วโมง แล้วมันจะคือมันจะคูณสองอ่ะตอนคืนมานะครับเดี๋ยวมาดูตอนจบอ่ะอ่ะกดเร่งเลยเดี๋ยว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 ไม่ทันมดตายแล้วก่อน <laughs> แล้วก็ส่งไปใหม่ ส่งไปใหม่ครับส่งไปเรื่อยๆครับจนกว่าคนที่ยึดแตงจะไม่ใช่คนเดิม จะไม่ใช่พันธมิตรเดียวกันจะไม่ใช่พันธมิตรอื่น โอ้มองไม่เห็น ขอโทษ เยอะจัด อ่ะ นี่แตงอยู่นี่อ่าใช่ไหมเดี๋ยวไปตีผิดไปตีลัง <laughs> อ่ะใส่ มดกาด มดกาดนะมดกาดใส่นี่ไปก็ได้จะได้ไม่เหงามีตัวนำซะหน่อย <laughs> ปับ ไม่ต้องรวม <laughs> ปับ ปับ เนี่ย ส่งไปเรื่อยๆจนกว่าพลังจะหมด หรือจนกว่าทรัพยากรจะหมดเอ้ย <laughs> หรือจนกว่าเร่งที่คุณมีอยู่จะหมด นะครับ ก็อะไรหมดก็ก็หมดอะนะครับมันก็ไปต่อไม่ได้ถูกป่ะล่ะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่า คุณใช้เร่งไปเท่าไหร่ นะครับ ตอนคืน มันคูณสอง ตอนคืนมันคูณสอง อ่า เดี๋ยว ต้องต่อภาคสองแต่อาจจะทำคลิปตัดต่อไปรวดเดียวเลยนะครับขอขอจบคลิปช่วงแรกตอนนี้ก่อน นะครับให้รู้ว่า เนี่ย ให้จัดทัพผิด เพราะนั้น ห้าม ใส่มดทั่วไป มดนำนะห้ามใช้มดทั่วไปเพราะมดทั่วไปมันใครใครอยู่ก็ได้ใช่ไหม skill ออก <laughs> skill ออก เดี๋ยวไอ้คนที่อยู่ในแตงจะจ่อย <laughs> เราไม่ต้องต้องการให้เขา เจ็บเยอะเราต้องการให้เขาอยู่นานๆนะครับเราต้องการให้เขาอยู่นานๆเราคนที่ต้องใส่ผิดคือเราคนที่เข้าไปตีเขานะครับเนี่ยใส่ผิด นะครับ ถ้าทรัพย์คุณเยอะ คุณก็ใช้มดไม่บูท อ่าวิธีดูเออลืมลืมลืม นี่เห็นไหม ผมมีสองแบบเห็นไหมครับไอหนึ่งจะมีรูปนาฬิกาทรายอยู่ อันนี้บูท อันนี้ไม่บูท อ่า อันนี้อันนี้อันนี้บูท อันนี้มดกาดบูทอันนี้มดกาดไม่บูท อ่า อันนี้มดยิง บูทที่เก้านี่ยิงไม่บูทอะไรเนี่ยนะครับนี่นี่มดลำเลียงบูทไม่บูท ใช้ทีสูงสูงครับมันจะรักษานานเป็นไปได้คือ ที สิบ นะครับเป็นไม่ได้คือ ที สิบ อันนี้ให้ลองให้ดูว่าให้ใส่ผิด นะครับถ้าผมจะใช้ยิง ที สิบ ผมก็ใช้ชุดนี้ไม่ได้ถูกป่ะผมก็ต้องเปลี่ยนมดนำนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนมดนำเป็นเป็น เป็นมดอื่นๆไปแล้วก็ใส่มดยิง ที สิบ ซะ นะครับเมื่อกี้แค่อะไรเองอะ สิบชั่วโมงเอง ใช่ไหมสิบชั่วโมงเอง <laughs> เอง <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกัน ตั้งใจเอาให้หมดอะ ตั้งใจเอาให้เร่งเร่งที่มีอยู่หมดอะ ถ้าทำได้นะ ถ้าทำได้นะ เร่งรักษา มีอยู่สามสิบเจ็ดชั่วโมงเอ้าไม่ใช่นี่เร่งฟักไข่ขอโทษเร่งรักษาหมดไปแล้ว <laughs> เร่งรักษาหมดไปแล้วเมื่อกี้มีอยู่ไม่กี่อันมีสิบห้านาทีอยู่ไม่กี่อัน มันจะใช้เร่งทั่วไป เร่งทั่วไป เร่งทั่วไปคือไม่มีรูปไม่มีไม่มีรูปโลโก้นะครับถ้าเร่งรักษาจะมีรูปรักษาพยาบาลอยู่ ตราตราโรงพยาบาลอะกากบาท Red Cross นะครับ ก็จะใช้เร่งทั่วไปเร่งทั่วไปก็มีหลักๆก็เนี่ยหนึ่งชั่วโมงทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบห้าชั่วโมง อันอื่นยังไม่บวกนะ <laughs> เอาหลักๆเนี่ยผมจะใช้อันนี้ให้หมด ตั้งใจไว้นะแต่จะทำได้ป่ะอีกเรื่อง <laughs> เพราะนั้นถ้าผมใช้หมดผมจะได้คืนมา หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมง นะครับในการเร่งรักษาเวลาอยู่เกาะ นะเพราะอยู่เกาะตอนตอนตีหอตีฐาน ที่ที่อีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่มันเร่งไม่เร่งหมดก่อน เร่งหมดก่อนมั่งพลังหมดก่อนมั่งทรัพยากรหมดก่อนมั่ง นะครับ อย่างอื่น ทำอะไรไม่ได้ทรัพยากรนี่มีสอนไปแล้วว่าคุณจะไปหาทรัพย์ได้ยังไงนะครับมีคลิปสอนอยู่ ถ้าหาเจอเดี๋ยวจะแปะไว้ในลิงก์ในในในคำอธิบายคลิปนี้นะ ส่วนพลังงาน พลังงานหมดคือหมดนะครับเราเราไม่ใช่พลังงานเราไม่เติมแมลงสาบเพื่อมาตีหอมันมันเปลืองเกินไปนะครับ <laughs> มันเปลืองเกินไป นะ เร่งนี่แหละสำคัญ นะครับบางทีทรัพยากรนี่ผมผมสายปลูกนะเหลือเฟือครับ แต่ไม่มีเร่งให้ใช้แล้ว นะครับ แล้วก็อีกอย่างคืออะไรนะเชื้อราใช่ป่ะเชื้อรารักษาสำหรับ มด มดทหารเกาะ นะครับเชื้อรารักษาหมด ก็จบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเชื้อรารักษาหมดคุณยังสามารถใช้มดปกติที่คุณมีอยู่ได้ มันไม่ใช่เชื้อรารักษาครับมันใช้ ไอ้ ไอ้เมื่อกี้ทรัพยากร นะครับคุณจะบูตหรือไม่บูตก็แล้วแต่คุณเนี่ยคุณมีทรัพย์อะไรเหลือเยอะล่ะ คุณก็เอามดเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปตีได้แต่เร่งคุณพอหรือเปล่า นะครับ อ่ะอธิบายกันยืดยาว เดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่ออ่ะผมกลับมาอีกแล้ว กลับมาก็ส่งไปใหม่กลับมาก็ส่งไปใหม่ อ่า ขอใช้มด ยิงให้หมดแล้วกัน แต่ผมต้องใส่มดอื่นที่ไม่ใช่มดยิง ใช่ป่ะ ขอเปลี่ยนเป็นมดยิงมันจะได้เจ็บหนักๆเจ็บเยอะๆอ่ะดวงดำนี่ไม่ใช่มดยิง ปูดำนี่ไม่ใช่มดยิง ปูดำนี่มดกาด อ่า เอาให้มันเป็นสายเดียวกันไปไหม ยากไหมป่ะ หมดแล้ว อ่ะนี่มดกาดอีกตัว พอผมใส่มดกาด ผมก็เปลี่ยนมดทหารเป็นมดยิง นะครับ ผมก็เปลี่ยนมดทหารเป็นมดยิง แล้วผมก็ลุย <laughs> อ่ะ กลับเตรียมจะกลับอีกทัพแล้วนะครับ ทัพนี้อะไร ทัพนี้กาด เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนดู นะครับ ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นยิงให้หมด เพราะยิงผมทีสิบมันรักษานานดี มันรักษานานกว่ากว่าเก้าพอสมควรนะครับ ผมจะเปลี่ยน มีให้เปลี่ยนหรือเปล่า ทอง ทองนี่เป็น เป็นลำเลียง นี่ ลำเลียง เต่าโล่นี่กาด แล้วผมก็ใส่มดยิง อ่ะ เห็นไหม ไม่ตรงสาย ไอสัตว์ป่านำทัพก็ไม่ตรงสาย ลุย <laughs> โอเคเนาะ พอ get นะ พอ get ไอเดียนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนสรุปเลย ตอนสรุปเลย ว่าคุณจะได้อะไรเท่าไหร่คืนบ้างนะครับ จะได้อะไรเท่าไหร่คืนบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อนู่นเลย ตอนจบนะครับ อ่า นะครับ จบแล้ว ได้ราชาเรียบร้อยนะครับ ได้ราชาเรียบร้อยส่ง mini heart มาให้ด้วย <laughs> โอเค มาดูกันครับ ว่าจะได้เร่งเท่าไหร่จากการตีแตงวันชิงราชานะครับ นี่อยู่ในจดหมายนะครับ รางวัลของขวัญจากราชามด อันนี้ราชาไม่ได้ให้นะ แฟรี่เป็นคนให้นะครับ แฟรี่เป็นคนให้นะ นี่ผมบอกว่าเนื่องจากมดทหารของคุณได้รับบาดเจ็บ ราชามดจึงตัดสินใจมอบสิ่งของชดเชยความสูญเสียให้คุณเพื่อช่วยให้คุณฟื้นฟูพลังได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือจะส่งทรัพยากรที่ใช้ในการรักษารวมถึงหลักๆเลยนะครับ เร่ง นี่เร่งรักษา คิดเป็นชั่วโมงนะครับ คืนมาให้สองเท่า ทรัพยากรไม่แน่ใจว่าสองเท่าด้วยหรือเปล่านะไม่ได้บวกนะครับแต่ เร่งรักษาเนี่ยคืนสองเท่าแน่นอน นะครับคุณลองไปบวกดูแล้วกันผมได้มาเก้าร้อยกว่านะครับก็ใช้ไป ครึ่งหนึ่งอะตีสักเก้าร้อยแปดสิบหกก็ตีสักพันก็ใช้ไปประมาณห้าร้อยชั่วโมงรักษาไปห้าร้อยชั่วโมงกดเร่งรักษาไปห้าร้อยชั่วโมงก็บอกงี้ บางคนบอกโอ๊ยไม่มีเร่งรักษาอ่ะมันก็ใช้เร่งเร่งทั่วไปอ่ะ บางคนบอกเอ้าเร่งทั่วไปก็ไม่มี ก็ต้องใช้เพชรละครับ <laughs> มันใช้เพชรเร่งรักษาได้นะรู้หรือเปล่าเนี่ย นะครับแต่เวลาได้คืนได้คืนเป็นเป็นตัวนี้เป็นไอเทมเร่ง speed รักษา นะครับ ก็ เอาจริงๆนะ อยากได้มากกว่านี้เพราะของเดิม ที่บอกไว้ตั้งใจจะใช้ไอ้เร่งทั่วไปอยู่ตั้ง เจ็ดร้อยกว่านาทีไม่ไม่ถึง นะครับด้วยว่า อ่าไม่ได้ว่าง <laughs> นั่งตีตลอด นะยอมรับเลยมันต้องต้องนั่งตี นั่งตีนั่งตีนั่งตี อีกอย่างหนึ่งคือมดเจ็ด ของผมเนี่ยรักษาอ้าวเดี๋ยวไม่ได้กดรับ <laughs> เดี๋ยวลืม <coughs> มดมันใช้เวลารักษาไม่เท่ากัน นะครับถ้าอยากจะรักษา นานๆ <laughs> อยากรักษานานๆ ให้ใช้ มด ที สิบ ที่ยังไม่บูต <coughs> ขอไป นะครับ ให้ใช้มด ที สิบ ที่ยังไม่บูต ของผมมันบูตแล้วมันก็จะรักษาเร็วหน่อย นะครับ แล้วก็ส่วนมด <laughs> มดล้นบ่อ <coughs> ส่วนมดล้นบ่อ ส่วนมดล้นบ่อก็ ตายตามระเบียบ <laughs> นะครับรักษาไม่ทัน ล้นตาย <laughs> เพียบเลย เพียบเลย <laughs> บอกแล้วว่าต้องต้องคอยกดก็ไม่ได้กดนะบางทีไม่ว่างนะครับมันมันเดินไปเดินกลับนี่ หลายนาทีนะมันไม่ใช่แป๊บๆนะ ก็เอาวะได้มาเก้าร้อยกว่านาที แล้วเดี๋ยวรอบหน้าปั๊มปั๊มมด ทีสิบ ไม่บูทอ่าไม่บูทด้วย นะครับจะได้มีเหลือเฟือ นะครับอยู่ในเร่ง speed นี่เร่ง speed มาแล้วเก้าร้อยนะครับ ไอ้เร่งทั่วไปยังมีอยู่เลยนะเร่งทั่วไปอันไหนอันนี้ยังเหลืออีกสามร้อยกว่าใช่ป่ะ เห็นป่ะจำได้ป่ะตอนเช้ามันเท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยกว่าป่ะนะครับเห็นไหมใช้ไปใช้ไปสี่ร้อยกว่า นะครับใช้ไปสี่ร้อยกว่าก็เลยได้คืนมาอ่าได้คืนมาเก้าร้อยกว่า นะครับมันมีมันมีเศษนาทีด้วยนะมันมีเศษนาทีด้วยปัดเป็นชั่วโมงให้หมด นะครับปัดเป็นชั่วโมงให้หมด ก็โอเคนะนะครับไม่ขี้เหร่ ถ้าจำไม่ผิดเสาร์หน้าได้อีกรอบ ก็เสาร์หน้าก็ใช้ไอ้เร่งรักษาของตัวมันเองนี่แหละ นะครับเร่งรักษาตัวเองนี่แหละเบิ้ลขึ้นไปอีก นะ ไม่รู้จะปั๊มทีสิบ ไม่บูททันหรือเปล่าสามแสนตัว <laughs> โอ้ย ไม่สามแสนสิใช่ไหมมันต้องใส่ใส่สี่ทับอะ ทับละแสนอะ สิบสองทับดิ สิบสิบสองขบวนสิบสองขบวนเท่าไหร่ โอ้ยล้านสอง <laughs> เร่งฟักไม่พอแน่ ไม่เป็นไรค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไป ก็ เพื่อนๆที่รู้เทคนิคนี้แล้วนะครับ ลองเอาไปทำดู ลองเอาไปทำดู นะคุณจะได้เร่ง เพิ่มขึ้นมาสองเท่า ประโยชน์คือเอาไว้ใช้ในลงตอนลงเกาะ นะครับประโยชน์คือตอนลงเกาะเลย เร่งหมดนี่จบนะครับ ยืนมอง หอโดนเผา ทำอะไรบ่ได้ <laughs> มด มดรักษาไม่ได้อะเร่งหมดแล้ว นะ ของบางทีต้องใช้นะครับ โอเคครับ ก็เป็น อีกหนึ่งคลิปที่มีเพื่อนๆถามมาเยอะมาก แต่ว่าทำได้ต่อเมื่อ ออกจากเกาะแล้วอยู่ในเกาะทำไม่ได้นะครับเพื่อนถามมาตอนอยู่เกาะทำไม่ได้ก็เลยมาทำให้ดู นะครับหวังว่าจะ เข้าใจแล้วก็เอาไปลองทำกันดู ในวันเสาร์หน้าและเสาร์ต่อๆไปที่ไม่ได้ลงเกาะกันนะครับ โอเค ถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้ที่เพจเกมมดนะครับจะแปะลิงก์ไว้ให้เป็น Facebook นะครับ นะตอบคำถามด้วยฉันยินยอมนะครับแล้วก็ ถ้าจะโพสต์ก็รอแอดมินอนุมัตินิดนึงนะครับเพื่อคัดกรองว่าโพสต์นั้นผิดผิดกฎหรือเปล่า นะครับทั้งกฎเพจแล้วก็กฎหมายนะบางทีบางทีโพสต์ขายบุหรี่ไฟฟ้าโพสต์เว็บพนันนี่ไม่เอาไม่เอา นะอันตรายเดี๋ยวเดี๋ยวเพจปลิว นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็กดถูกใจให้หน่อยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามด้วยจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ รักษากันเพลินเลย